เออ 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 โอ้ย เฮ้ยโมแล้วนะ ฮึบฮึบ
วีวีมาเล่นมาเล่นด้วย
ฮึบเฉยอ่ะ
เพื่อนกูโดนลุมอยู่หลังงานเพื่อน
กูมาช่วยกูมาช่วยแล้ว
ไอ้มาแล้วตีตาบอล
โอ้เต็มเลย
ี เฮ้ยมาช่วยแล้ว
เออโดน
ย่า มาซามาคุโนจินาโตตะตะใส่เข้ามาชิมิสตาเฮ้
เดี๋ยวสิออก
อ ฮึบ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 เออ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 
โอ้กูโดนยับเลยบิ๊ก
ไง
เออเออ มันไม่มีใครหยุดกูได้ ไม่มีใครหยุดกูได้
เฮ้ยช่วยแล้วแปลงร่าง
สวย อุ้ยอุ้ยเหี้ย หมอกใครลงหมอกวะไอ้เหี้ยหนีดิรอเหี้ยเลย
กลัวบิ๊กบิ๊กอย่าไปกลัวมันน้อง
มันคือ
มันเออเออจ้ะล่ะ
ที่ว่าท่ามันชื่ออะไรนะ อุ้ย
มึงขอให้อุคิโอล่าติดมุมอ่ะคือจบเลยเว้ย
อุ้ยมันเอากูแล้วบิ๊ก กูโดน ตายเชี่ยกูตายเลยกูไม่ตายว่ะ
ไอ้คนสี่ไม่โดนเพื่อนเรียบร้อยเราแพ้ละ
เออ
ไม่เป็นไรอันติแอตตามันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เหี้ยมันมันเฮ้ย damage มันพอๆกับเราเลยว่ะ
โอ้โห hitbox ไอ้เหี้ยอีโปแม่งกว้างจริงนะแบบ
มันเปิดตีแล้วไอ้กว้าง
โอ้ย
กูช่วย
ก่อน
อือกูต่อยก่อนมา
เดี๋ยวมึงช่วยกูหน่อยดิกูกูโดนเซิงดากอยู่เนี่ย
เคียนี่ก็มาช้าพลัง โอ้ย มันเหมือนกูที่กำลังสู้กับบอสใหญ่แล้วพวกมึงกำลังสู้กับบอสตัวเล็กๆอยู่อะ
อุ้ยก่อนแรงเกิน
ไอ้ยมันโดนกูเฉย
แปลงร่างแล้วมันเอาอีกแล้ว
เราจะไม่แพ้เว้ยเรามีความมั่นสัญญาในการเออเออเอออยู่
เราเรา เราอย่าพักเราอย่าบักแค่นั้นแหละเราอย่าบักพอพอ้
โอ ดูกูเกิดดิ ไม่จริง
ไม่จัดเลยเฮีย
ไม่จริงเออมาพ่อมา
ไอ้เหี้ยลืมมึงดูดิ
อืมอย่าเฟี้ยว
เนี่ยมันมันแบบกูเหมือนตอนตีเลย
ไอ้ล้ำมึงตัวถ่วงที่หายเลยว่ะ
อืม
โอ้อะไรเด้อ
ใช่
มันไม่จบหรอกเว้ย โอ้ย ทำไม skill พวกมันสองตัวมันบักจากวะ
มาแล้วอิปโป้ แรงมากอิปโป้ดาว
อ๋อ อ๋อกูอยู่คนเดียว ฝั่งนั้นมีสี่ตัวกูว่าแล้วทำไมมันแรงจัง
มองไม่ทันเลย
หายใหญ่
นี่
เร็วมาก
อยาก อยากเข้าไปด้วยจัง
เข้ามาเร็วๆไอ้เหี้ยเราจะได้มันเป็นสี่ทหารเสือ
แอดเวนเจอร์อยู่ดิ wave เท่าไหร่วะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเร็วๆเดี๋ยวทนเต็ม
wave แปดละ อีกสิบสองอีกอีกไหม
มึงก็ดูแล้วกันว่าใครเออเออสุดใน map อะ
อีกเจ็ด wave
โอ้ย
รอแป๊บนึงดูเล่น story
แล้วมึงดูมึงดูใครน้อยสุดใน map อะ
แล้วมึงดูดิทีมเราหนึ่งสองอ่ะแล้วมึงดูคนดิ ดูอีกคนดิ
เออไอ้งอกไอ้งอกไอ้งอก
ไม่แต่งตัวเป็นไอ้นี่วะ
มันจะเออเออไม่ได้นะเว้ย
ไม่ไหวละเดี๋ยวกูแบกเอง
โอ้โหกล้าพูดว่าตัวเองจะแบก
เดี๋ยวกูแบกถุงขี้เองพี่น้อง
ขอตัดครึ่งแรกก่อน
ทีฟอร์เลยทีฟอร์ ชอบมันเล่นหุ่นโนล่าแล้ว
ไอ้ทูทีมดิทูทีมติ๊กทูทีมไอ้ควายมึงจะเป็นสามทหารเสือไหมเนี่ย ขอเนี่ยแตกหักเลยแล้วกันขนาดนี้ ชื่อตอนผีเสื้อปีกหัก
เดี๋ยว
ตาบีปีกหัก
มึงจะออกอาการไว้ขนาดนั้นไม่ได้นะไม่ทา
ทาดูบ่อยดีแบบเลิกเดินมาปั๊มไง
กูว่าชื่อคุ้นๆ กูว่าชื่อคุ้นๆ
ควาย เป็นชื่อที่ไอ้ลำตอนแบบ กำลังเกเท่า
ที่ไม่รู้จักคืออะไร
ตอนนั้นกูยังไม่รู้เลยคืออะไรวะ ไอ้เหี้ยตัว หลังกูไปดูไปพิมพ์ดูไอ้เหี้ยชัดเลย
เทียบหาคืออะไรวะ
เออคืออะไรวะไม่รู้จัก
ไม่
มันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการ์ตูนโป๊แน่เลยเว้ยไอ้ที่พวกวีดดูอะนะ
แนะนำสีผีเสื้อปีกหักให้กูไปดูคนแรกเลยไอพี
คาชื่อคาจิมอจินันเตสึ
เฮ้ย
โจทาโร่มีแค่คนเดียวที่เล่นนั่นแหละอ้าวไม่ใช่เยี่ยลำนี่หว่า
โจโจ้
ตีความความหมาย
มีมันมั่วน้ำเงินพีฟนี่หว่า
ด้วยนะ คิดแล้วแบบมันโคตรกว้าง
โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ต้องเป็นกูวะ
นี่นะ
เอาแต้มหน่อย
ไว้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 เออ
โดน
อ๋อ
โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยเนี่ยกูเนี่ย
กูให้มึงคนเดียวเลยเซโร่กูอะ
พอเอิญกูไม่ได้มีแค่คนเดียวอ่ะกูมีเป็นพัน
ไอ้บีกูโดนลุมบีบีบี
ดู มันฟรีฟออ
อ่ะ มัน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 ตรงนี้อ่ะ ใครไปเอาตีนมาหาตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
กูไง
เดี๋ยวเราเรียบยก
ไป
อยู่กันไกลเกิน
คนเรามันต้องเปลี่ยนความแค้นเป็นพลังใช่ล่ะ ได้
ขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยความ
ไอ้ลำเล่นตัวอะไรวะล่ะ
เฮ้ยงกกุลกู
เจริญ
ไปเลยกูเซล่า
เฮีย เฮีย เอาเซียน
เฮ้ยก่อนได้
เซนโทโชโฮรมาลาเซนกัน